สวัสดีครับพี่เพื่อนน้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันเช้าวันอาทิตย์ที่สามพฤศจิกายนนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมวันนี้ เริ่มกันที่มวยไทยเจ็ดสีนะครับมวยไทยเจ็ดสีวันนี้มาเวลาเดิมนะบ่ายสองครึ่ง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีครับเปิดหัวความมันคู่แรกสอนธนงรถสวยจ่าเจต เมื่อวานนี้ของจ่าเจตรถสวยมากนะครับที่เวทีมวยสยามอมน้อยยอดศิลปะ ราคาแพงเลยราคาแพงเลยนะครับอ่ะใครที่ได้ยอดศิลปะมาเอามาเป็นทุน นะสอนธนงรถสวยจ่าเจตวันนี้เจอใครคีเลียน คู่นี้ ซ้ายกับขวา นะครับขวากับซ้ายนอกกับในแข้งกับเข่าสอนธนงซ้ายจัดๆเลยซ้ายช่ำๆเลยนะครับ สอนธนงสายผิว สอนธนงสายผิวนะครับไอคิวชกฉลาดนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะตั้งขวางคานอกได้ลุ้นที่วงใน คีเลียนเพชรสี่หมื่นออูดอุดร ผลงานดีมากดาวรุ่งชุดพิมพ์นิยมของวิทยาเพชรสี่หมื่นเขา ห้า ชนะสี่แพ้แค่ไฟเดียวนะครับแพ้ยอดกันช้างนครศรีไฟที่ผ่านมาล่าสุดไปที่ช่องเจ็ดสี ทางด้านคีเลียนมวยขวามวยเข่าแข็งแรง ลุ้นที่วงใน แล้วก็ต้องเดินติดถึงตัวในนี่เหนียวนึบเลยเข่าแข็งแรงมากดุดัน ยันห้ายกอ่ะ ต้องบังแข้งซ้ายได้แล้วเดินติดถึงตัว เพราะว่าวงในเนี่ยคีเลียนตีได้ทุก ท่าตีได้ทุกเหลี่ยม คู่เนี้ยต้นๆมันจะอยู่ที่ทางด้านของสอนธนงแต่ว่าเปิดมาเนี่ยอยู่คีเลียนละ ถ้าคีเลียนติดถึงตัวเมื่อไหร่นะ รอช่องตัวได้เลยคิดตังค์นะครับวันนี้คู่แรกมวยไทยเจ็ดสีไปที่คีเลียน คู่ที่สองเพชรกำนันกับทางด้านของสายนาทีสายนาทีตกรอบมวยรอบปูนเสือไป แล้วก็ไปต่อยที่วัน นัดที่ตกรอบมวยรอบปูนเสือเนี่ยโดนในยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยเนี่ยเขี่ยตกรอบแพ้น็อกยกสี่ และหลังจากนั้นไปต่อยที่วันไปต่อยกับหนึ่งธรณีก๋วยบางคอแหลม แล้วก็ล่าสุดไปแพ้เพชรกำนันเพชรกำนันก็คือเพชรหนองคอมนายแพทย์วีรชน ไปต่อยกันที่จังหวัดอุบลราชธานีคราวที่แล้วต่อยกลางคืนวันนี้มาต่อยกลางวันเพชรกำนัน นะ ที่ผ่านมานั้นต้องบอกว่าเดินสายต่างจังหวัดจะเป็นส่วนใหญ่เลย ในกรุงเทพเนี่ยปีนี้หกเจ็ดเนี่ยเพิ่งจะมาได้สองไฟ ไฟนี้ไฟที่สาม ไฟนี้ไฟที่สามสองไฟที่ผ่านมาต่อยที่ราชดำเนินวันนี้เข้าช่องเจ็ดสี ทางด้านของเพชรกำนันซึ่งผมเคยเห็นเมื่อก่อน มวยขวาแข้งขวาหมัดขวา กล้าแลกกล้าบวกกล้าสวนกล้าลุยอะ แต่ว่ามาตรฐานการฟิตซ้อมจะเป็นรองสีเสื้อหน้าเสือจะเป็นรองนะครับ ก็เป็นคู่คาใจอะกันมาจากจังหวัดอุบลราชธานีขวาเจอขวารูปร่างได้กันเลย รูปร่างได้กันเลยนะครับ สายนาทีมาตรฐานการฟิตซ้อมดีกว่าแน่ นะสายนาทีก็เป็นมวยขวาเตะขาสลับลำตัวนะครับเป็นมวยขวาเตะขาสลับลำตัวนะครับมวยขวาซ้ายหน้าได้ด้วยอาวุธมวยหนักแรงคู่นี้คู่ขี้ได้เสียคู่นี้คู่ขี้นะครับได้เสียจะเล่นซื้อขายก็ได้แต่ว่าส่วนตัวยังชอบที่ทางด้านของเพชรกำนันวันนี้เข้าช่องเจ็ดสี วันนี้เข้าช่องเจ็ดสีอาวุธมวยเยอะกว่า อาวุธมวยเยอะกว่าทางด้านของสายนาทีนะครับ แล้วก็มาถึงคู่รองของวันนี้ ก้องกุลาจิตเมืองนนท์ก้องกุลาจิตเมืองนนท์มาแทนนะครับมาแทนทางด้านของเพชรบุญชอบเพชรบุญชอบปวดฟัน ถอนการชกไปเมื่อวานนี้ ก้องกุลาเมื่อวานนี้ยังซ้อมอยู่เลยตอนเย็นแล้วก็โทรไปตามให้มาแทน ได้ใหญ่ ก้องกุลาก็ซ้ายเหมือนกับเพชรบุญชอบอะ ครบเครื่องหลากหลายซ้ายหนักซ้ายแรงเหลี่ยมดีดีลาเชิงชกฉลาดแล้วค่ายใหญ่ทางด้านก้องกุลามีรายการอยู่แล้วด้วยมีรายการจะต่อยวันเสาร์หน้าที่บ้านบึงชลบุรีต่อยในรายการสกิทเหมือนกันนั่นแหละเขาโยกมาก่อนเลย มาต่อยกับด่วนหนึ่งหรือว่าเพชรมณีเกียรติพันธมิตร ด่วนหนึ่ง นะ ซึ่ง ล่าสุดเสมอกับแสนเฮง รายการใหญ่ที่ค่าย พี่หนึ่งชัยวัฒน์รายการใหญ่ที่ค่ายพี่หนึ่งชัยวัฒน์ทางด้านของด่วนหนึ่งหรือว่าเพชรมณีเนี่ย มวยขวาท้าดวล มวยขวาท้าดวลนะครับชวนแรกชวนปะทะชวนทะเลาะ แข้งนำและปั้มในแข้งนำและปั้มในแข้งนำและปั้มในนะครับแล้ววันนี้เจอมวยซ้ายถามว่าก้องกุลากับเพชรบุญชอบใครจะหนักกว่าใครจะแรงกว่า นะวันนี้ผมไปก้องกุลาถึงแม้ว่าจะมาแทนแต่ว่าเขามีรายการรออยู่แล้ว เขามีรายการรออยู่แล้วแล้วได้ใหญ่ด้วยไปก้องกุลาเลยครับชอบมากที่สุดในรายการด้วยแล้วก็คู่เอกเพชรทองหล่อกับทางด้านของจอม มาตรฐานข้อค่ายมาตรฐานการฟิตซ้อมสีเสื้อหน้าเสือได้กันเลย ได้กันเลยนะครับเพชรทองหล่อซ้อมอยู่ที่พีเคมวยซ้ายเพราะว่าที่ค่ายพี่อั๋นไม่มีมวยใหญ่ช่วยปั้มช่วยซ้อมนะครับอ่าทางด้านของเพชรทองหล่อที่ผ่านมาไปลุยวันมาหลายไฟแล้ววันนี้กลับมาในรูปแบบของห้ายกอีกครั้งหนึ่งซึ่งล่าสุดชนะหยก ล่าสุดชนะหยกเพชรทองหล่อเตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งซ้ายออกได้หนักออกได้แรงต้นจัดลุ้นปลาย จอมพลันชัยสีเสื้อหน้าเสือก็ใหญ่นี่เกรดเอของพลันชัยนะค่ายแบรนด์เนมทุกคนรู้อยู่แล้วเมื่อวานนี้แพ้สองตัวมวยขวาจังหวะเตะเข่าในเหนียวแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับมวยขวาเตะเข่าในเหนียวนะแข็งแรงแข็งแกร่งจอมพลันชัยลุ้นปลายปลายนะครับลุ้นปลายปลายวันนี้ไปที่จอมนะครับนี่คือมวยรักมวยชอบมวยไทยเจ็ดสีนะครับนำมาฝากทุกคนทุกท่านวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ